สนับสนุนโดย True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
เอิร์ธ วิศววิทย์เคลื่อนไหวครั้งแรกกำลังใจดีหลังถูกเอี่ยวคดีดัง
น้ำตาลเล่าประสบการณ์ของตัวเองหลังฟ้าใสเจอดราม่ายึดมง
อัลบั้มใหม่ของ Taylor Swift ทำยอดขายทะลุล้านเป็นอัลบั้มแรกของปีนี้
สาวกตกใจพัคมินยองช็อตล่าสุดจมูกเบี้ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day ค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้ 3 แพลตฟอร์มครับ True Size HD True for You และ True ID เลยนะครับ
ข่าวเที่ยงนี้ก็มาพบกันนะคะกับโบ๊ทและก็ปูเป้นั่นเองนะคะ
ครับ ต้องครับ
เดี๋ยวเราไปอัปเดตเรื่องราวของแฟชั่นคอลเลกชันล่าสุดนะคะ Autumn Winter ประจำปี 2020 ถึง 2021 จากแบรนด์สิริวรรณวรีกันค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ทรงเผยโฉมคอลเลกชันทรงออกแบบ Autumn Winter ในปี 2020 ถึง 2021 ภายใต้ชื่อ French Flair แห่งแบรนด์สิริวัณณวรีและ S.OM ประกอบด้วยเสื้อผ้าทั้งสิ้น 38 ลุคค่ะ เป็นเสื้อผ้าสุภาพสตรีของสิริวัณณวรี 31 ลุค และเสื้อผ้าสุภาพบุรุษของ S.OM 7 ลุคในซีซั่นนี้โครงสร้างของเสื้อผ้าตั้งใจจะให้เห็นถึงวิธีการ mix and match วิธีการ styling วิธีการ layer เสื้อผ้าหลายๆชิ้นทับกันให้ดูสวยงามโมเดิร์นและสามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันสำหรับช่วงฤดูหนาวนะคะ โดยได้นำเอารายละเอียดสไตล์แห่งยุค 90 มาผสมผสานกับเทคนิคการตัดเย็บแบบ semi couture และเพิ่มความโมเดิร์นค่ะ
นอกจากนี้นะครับไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็อยู่ที่คอลเลกชันแว่นตากันแดดครับซึ่งเป็นครั้งแรกของแบรนด์ที่สร้างสรรค์แว่นตากันแดดโดยดีไซน์แรกนี้ครับมีกรอบแว่นที่เป็นทรงแปดเหลี่ยมและผลิตจากอะซิเตตชั้นดีซึ่งประดับเหรียญประทับโลโก้นกยูงที่ขาแว่นด้วยครับโดยมีให้เลือก3เฉดสีด้วยกันคือสีกระสีเขียวและก็สีน้ำตาลที่มาพร้อมกับโซ่ทองคล้องแว่นเพื่อความเก๋และความสะดวกในการใช้งานครับภายในงานครับก็มีเหล่าคนดังเข้ามาร่วมชมแฟชั่นโชว์อาทิเอสุภชัย ซินดี้ พรฟ้า วีนา อแมนดา แพรวนิชและจากเวที Miss Universe Thailand ปี 2020 และก็อีกมากมายเลยครับ นี้หันมาทำสตูดิโอเพลงของตัวเอง ชื่อสตูดิโอว่า 2-3 ตัว ตอนนี้ครับยึดแพลตฟอร์มทางช่อง YouTube เป็นหลัก โดยเปิดตัวเพลงแรกได้ศิลปินรุ่นเก่าประสบการณ์ครับอย่างพี่ตั๊ก ศิริพร มาถ่ายทอดบทเพลงเป็นแนวเพลงให้กำลังใจ ส่วนใครที่ตั้งคำถามในใจว่าสาวปาวลีเนี่ยยังเป็นนักร้องอยู่ค่ายฝั่งอโศกแบบนี้จะเป็นปัญหาไหมมาฟังแบบชัดๆกันเลยครับ
ครับ
ในส่วนของ 2-3 ตัวเนี่ยเราก็มาช่วยครอบครัวทำในส่วนของเบื้องหลัง ส่วนเบื้องหน้าการเป็นนักร้องการมีผลงานของเปาเองเนี่ยก็ยังอยู่กับแกรมมี่โกลด์อยู่นะคะ ซึ่งก็สัญญายาวเลย ยังมีผลงานออกมาเรื่อยๆสำหรับผลงานของเปาเองแต่ในส่วนของ
อืม
2-3 ตัวเนี่ยเราก็เพิ่งมาเริ่มทำเกี่ยวกับเบื้องหลังช่วยในส่วนที่เราจะช่วยได้
ศิลปินเบอร์แรกของเราทำไมถึงเลือกว่าเป็นพี่ตั๊ก ศิริพร
เป็นอาตั๊กใช่ไหมเป็นน้องใหม่
น้องใหม่น้องใหม่ <laughs>
ไม่หรอกคือว่าจริงๆแล้ว เพลงสักวันเนี่ยเป็นเพลงให้กำลังใจคนครับผมทีนี้มันก็อยู่ในช่วงโควิดอยู่ในช่วงของเศรษฐกิจแบบนี้อะไรเงี้ยครับเราก็เลยอยากมีเพลงแบบที่มันบวกๆ ไปให้ท่านผู้ฟังทางบ้านได้แบบว่า สำหรับคนที่ท้ออยู่ก็ลองฟังเพลงนี้จะได้แบบมีกำลังใจขึ้นมาทีนี้ทำไมถึงถามว่าเป็นอาตั๊กเพราะว่าพ่อกิ๊กเขาสนิทกับอาตั๊ก แล้วก็อาตั๊กเขาก็อยู่ในวัยที่
ผ่านอะไรมามากมาย
แล้วก็มี power ในการร้องเพลงมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์
ซึ่งเพลงนี้ที่จริงอ่ะเป็นความตั้งใจของเป็นไอเดียของพ่อกิ๊กนะคะ
อือฮึ
ที่ว่าเอ้ยเรามาทำเพลงให้กำลังใจก่อนดีกว่าเพราะว่าเราเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วก็หลายๆคนที่แบบว่าขอความช่วยเหลือมาแล้วก็คนที่เราเห็นที่มองไปทางไหนก็เห็นแบบคนที่กำลังแบบท้อเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะคือพ่อกิ๊กอยากจะทำเพลงอันเนี้ย
อืม
มอบให้กับทุกคนเพื่อเป็นพลังบวก
จริงๆแล้วเอิร์ธว่าสตูดิโอเพลงเรานี่คือวาไรตี้มากเราไม่ได้ fix เลยว่า จะต้องเป็นแนวลูกทุ่งอย่างเดียวเป็นแนวอีสานแนวใต้แนวร็อกแนวอินดี้อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ fix เลยครับมันอยู่ที่ขึ้นอยู่กับศิลปินที่เราเห็น สมมติว่าคนนี้ เขาอาจจะชอบร้องเพลงป๊อปแต่เราฟังดูแล้วผมว่าพี่สนุกว่ะพี่น่าจะเร็กเก้ดีกว่าไหมพี่สกาดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยคิดว่าเราไม่ fix ตัวเองดีกว่าเอาเป็นว่าใครมามี passion เหมือนกันกับเราก็เดี๋ยวมาคุยกัน
ใครที่มองหาค่ายอยู่นี่สนใจต้องไปได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะมาพูดถึงเรื่องของความพยายามที่จะมีทายาทของคุณยุ้ย จีรนันท์กันบ้างนะคะเธอก็บอกว่ายังไม่ท้อนะคะขอลุยด้วยวิธีธรรมชาติกันต่อไปค่ะ ใช้ชีวิตคู่กันมานานสำหรับนางเอกสาวยุ้ย จีระนันท์แล้วก็ธันน์ ธนากรนะคะที่ตอนนี้ยังไร้วี่แววจะมีทายาทแต่ล่าสุดค่ะยุ้ยไปออกรายการแล้วก็เจอสายฟ้าพายุซึ่งเป็นลูกชายของแม่ชมนะคะที่เขินจนเสียอาการทำเอายุ้ยเนี่ยถึงขั้นอยากจะเอาพายุไปเลี้ยงเลยทีเดียวส่วนตัวนั้นก็อยากจะมีลูกนะคะแต่อาจจะเลื่อนไปก่อนเพราะตอนนี้ก็กลับมารับละครแล้วส่วนแผนการฝากไข่ก่อนหน้านี้ก็ขอเบรกเอาไว้ก่อนค่ะเพราะว่าทำไปแล้วไม่สำเร็จไม่ได้ท้อนะคะฝ่ายชายเองก็ไม่อยากจะให้ลำบากหลังจากนี้ถ้ามีก็คงจะปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะทำใจถ้าหากไม่มีจริงๆก็ไม่คิดจะอุ้มบุญเพราะก็มีหลานๆให้เลี้ยงกันหลายคน
เราเป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้ว คือตัวเองไม่มีลูกไง ตอนนี้นั่งดูลูกคนนู้นคนนี้คือดูจนฝันถึงอะไม่ว่าจะเป็นพายุไม่ว่าจะเป็นแป๋วแหววเนี่ยคือแบบคือดูเอาไปเก็บไปดูจนฝัน คือเราเป็นคนรักเด็กอยู่แล้วเราชอบ แล้ววันนั้นมีความรู้สึกว่าจะได้ไปอัดรายการสามแซ่บแล้วก็คิดอยู่ว่าวันนี้จะได้เจอพายุกับสายฟ้าไหม แล้วก็ได้เจออยากมีตอนนี้ดูลูกคนอื่นไปก่อน
อันนี้กลับมารับอีกมันกลับมารับละครอีกมันยิ่งทำให้แผนไว้ว่า
ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยงานด้วยตอนนี้ยังแบบการคือเยอะมากๆ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเลื่อนไปก่อนแป๊บนึง จริงๆอะตั้งใจไปฝากไข่เพื่อที่จะแบบเก็บเอาไว้ พร้อมเมื่อไหร่ ก็มีได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ฝากไข่ถ้ามันไม่สำเร็จก็เดี๋ยว ปล่อยตามธรรมชาติอะไร
อันนี้ไปฝากแล้วใช่ไหม
ไปฝากมาแล้วแต่ว่ายังไม่สำเร็จ คุณหมอก็บอกว่าอย่างยุ้ยเนี่ยยุ้ยทำงานหนักมา 20 ปีเต็ม แล้วก็แบบดราม่าทำงานหนักนอนน้อยเครียดร้องไห้กับละครอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าจะมีนี่ต้องแบบต้องสบายๆต้องหยุดงานต้องกินต้องอัดทุกอย่างคือแบบบำรุงแบบสุดๆ เพราะฉะนั้นตอนที่ยุ้ยไปทำเนี่ยร่างกายยุ้ยอาจจะยังไม่พร้อม ด้วยสุขภาพด้วยอายุยุ้ยก็อายุก็เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบนอนก็น้อยพักผ่อนก็น้อยอะไรทำงานก็หนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะอารมณ์ตอนนั้นเรานอยไปเลยไหมพี่ที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าจะไปฝากอะไรเงี้ย
ไม่เคยคิดเลยนะว่าเฮ้ยเราแบบเราแข็งแรงอ่ะเราแข็งแรงเราไม่เคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ แล้วก็ทำงานมาตลอด แล้วก็ไม่เคยคิดว่าเอ้ยตัวเองอายุมันจะมีผลนะนี่คือเรื่องจริงเลยนะ ก็พยายามอยากจะให้มันแบบครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ยุ้ยรู้ว่ามันยาก
แต่เชื่อมั่นในพี่ธันแน่นอนว่า
เชื่อมั่น ในพี่ธันแล้วก็เชื่อมั่นในบุญของเราอ่ะถ้าใครที่จะได้มาเกิดเป็นลูกเราก็ต้องมี
ส่งกำลังใจให้นะคะ
ถูกต้องครับเอามาที่ฝั่งของเกาหลีกันบ้างสำหรับพัคมินยองเห็นว่าล่าสุดเธอออกงานอีเวนต์แฟนๆสังเกตว่าเอ๊ะเหมือนเธอจะจมูกเบี้ยว งานนี้ไปปรับมาใหม่หรือเปล่าครับ ทำเอาชาวเน็ตและก็สาวกแฟนคลับฮะห่วงใยและก็วิตกกังวลกันไม่น้อยเลยครับ เมื่อภาพล่าสุดนะครับไปมองที่งานอีเวนต์การกุศลของพัคมินยอนนางเอกซีรีส์เกาหลีสุดฮิตครับ เรื่องรักไหมนะเลขาคิม จมูกของเธอเนี่ยดูเหมือนจะบิดไปจากเดิมครับ จนทำเอาหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเธอไปผ่าตัดปรับทรงจมูกมาใหม่หรือเปล่า แต่ผลที่ออกมาเหมือนจะดูแย่กว่าเดิมนะครับ ก็ข่าวที่เป็นประเด็นจมูกเบี้ยวนี้กลายเป็นที่โจษจันฮะกบข่าวงานการกุศลที่เธอไปร่วมกันเลยทีเดียวครับ
อย่างไรก็ตามอีกหลายคนก็มองว่าภาพจมูกที่ไม่เหมือนเดิมนั้นอาจจะเป็นผลของแสงและเงาระหว่างถ่ายภาพเมื่อนำเอาไปเทียบช็อตบน Instagram เนี่ยนะคะล่าสุดนางเอกคนดังรายนี้ก็มีการโพสต์เปรียบเทียบให้เห็นว่าจมูกของเธอยังคงโด่งสวยเป็นปกติไม่ได้ผิดรูปอย่างที่หลายคนพูดถึงกันแต่อย่างใดแล้วข่าวก็บอกด้วยค่ะว่าพัคมินยองนั้นเนี่ยเป็นนางเอกที่โชคดีนะเพราะว่าแม้จะเปิดเผยว่ารูปลักษณ์ของเธอเนี่ยได้มาจากการศัลยกรรมแต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นการกระทบต่อชื่อเสียงความโด่งดังของเธอแต่อย่างใดค่ะโดยถัดจากการมีผลงานซีรีส์ When the Weather is Fine ทางช่อง JTBC ในปีนี้แล้วหลังจากนี้นะคะพัคมินยองจะมีผลงานซีรีส์จีนรอให้ติดตามชมกัน2เรื่องด้วยค่ะ
ก็อาจจะเป็นอย่างที่เขาบอกเป็นแสงเงาเป็นการเฉดจมูกอย่างนี้หรือเปล่าเนาะ
ก็คงจะต้องอย่างนั้นนะคะแต่เรื่องของศัลยกรรมในวงการเกาหลีมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะ
ครับ จริงครับ
มายังอยู่ที่วงการเพลงของเกาหลีกันบ้างนะคะแต่ว่าเป็นยอดขายเปิดตัวที่ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่สำหรับ BLACKSWAN ค่ะ ก็คงจะต้องให้กำลังใจกันหนักๆเลยสำหรับเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่อย่าง BLACKSWAN นะคะหลังมีข่าวว่าอัลบั้มเดบิวต์ของพวกเธอทำยอดขายไปได้แค่ 14 ชุดในวันแรกค่ะอย่างที่อัปเดตกันไปก่อนหน้านี้นะคะว่า BLACKSWAN คือ Girl Group จากสังกัดเดียวกับวงราเนียที่ทำให้วงนี้เป็นส่วนผสมของสมาชิกเดิมจากราเนียร่วมกับสมาชิกใหม่โดยหนึ่งในนั้นก็คือนางแบบเชื้อสายเซเนกัลอย่างฟาทูค่ะซึ่งก็รับหน้าที่เป็นทั้ง main dance และก็ main rap ของวง
มากันที่สาวขายดีครับกับวง TWICE ครับล่าสุดปล่อยอัลบั้มภาษาเกาหลีที่ 2 อย่าง Eyes Wide Open นะครับกับเพลงเอกเลยคือ I Can't Stop Me ซึ่งตัว MV สาวๆ ก็มาในลุคของเรโทรโดนอกโดนใจแฟนๆ ที่รอคอยครับ เพราะว่าอัลบั้มนี้ขึ้นครองชาร์ต iTunes นะฮะ 32 ประเทศทั่วโลก กลายเป็นสถิติใหม่ของผลงานที่ขึ้นครองชาร์ตทั่วโลกพร้อมกันได้หลายประเทศมากที่สุดครับและอัลบั้มนี้ครับก็ยังปล่อยออกมาเพื่อฉลองเดบิวต์ครบรอบ 5 ปีของวง TWICE ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้พวกเธอด้วยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้พักสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามความเคลื่อนไหวของเอิร์ธ วิศววิทย์ค่ะ จากคดีดังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ พนันออนไลน์แล้วก็สืบเนื่องไปถึงบรรดารถสปอร์ตหรูเยอะแยะมากมายหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของคุณเอิร์ธ วิศววิทย์นะคะล่าสุดเจ้าตัวมีความเคลื่อนไหวแล้วค่ะ ยังคงเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะ หลังมีชื่อนักแสดงอย่างเอิร์ธ วิศววิทย์จากละครบุพเพสันนิวาสเข้ามาเกี่ยวข้องกับเครือข่ายพนันออนไลน์ โดยตอนนี้ตำรวจเองก็เตรียมออกหมายเรียกเจ้าตัวไปสอบปากคำค่ะ ทางนักแสดงหนุ่มก็เตรียมที่จะแถลงข่าวเร็วๆนี้ด้วย ความคืบหน้าใน Instagram ของเอิร์ธนะคะ หลังจากเกิดดราม่าเจ้าตัวก็เคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ IG Story ใส่รูปเป็นอีโมจิหัวใจนะคะ แล้วก็ยกแขนให้ดูว่าแข็งแรงอย่างนี้ ซึ่งเหมือนจะบอกไกลๆว่าก็ยังโอเคดีอยู่นะ อ่ะติดตามเดี๋ยวเขาก็พร้อมที่จะแถลงข่าวแล้วล่ะ
ถูกต้องครับมาที่หนึ่งข่าวสำหรับดราม่าเวทีนางงามกันบ้างนะฮะล่าสุดครับน้ำตาล ชลิตาในฐานะที่เป็นรุ่นพี่เวทีนี้จะออกมาเคลียร์ถึงประเด็นนี้แหละครับ เป็นมหากาพย์ก็ว่าได้ครับเมื่อเวทีนางงามถูกจับตาถึงการยึดมงกุฎของฟ้าใสนะครับก็มีโอกาสเจอรุ่นพี่อย่างน้ำตาล ชลิตาครับก็เลยขอถามถึงประเด็นนี้ซึ่งเจ้าตัวตอบว่าปีของตัวเองไม่มีปัญหาอะไรครับเซ็นสัญญาแล้วก็ได้รางวัลทั้งหมดตามสัญญามองเป็นข้อตกลงของทั้งสองฝ่ายไม่รู้รายละเอียดเพราะว่าตอนปีของตัวเองเนี่ยยังเป็นเวทีของพี่ออนดูแลอยู่ส่วนเรื่องการเรียนของตัวเองตอนนี้อยู่ปี 3 แล้วก็ไม่กระทบกับการรับงานครับ
ก็จริงๆก็รับมาเรื่อยๆค่ะแต่อาจจะไม่ได้แบบหลายเรื่องอะไรอย่างนี้ก็รับได้แบบปีละเรื่องเพราะว่าหนูต้องเรียนด้วยอะค่ะตอนนี้ตันก็ลงเต็มทุกวิชานะคะในเทอมนี้ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่กระทบ
อย่างตอนนี้อยู่ปี
ปี 3ค่ะ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
อันนี้คือเรา plan จะจบตามเกณฑ์ของ
ใช่ค่ะอันนี้ตามเกณฑ์ค่ะตันอยู่กับทางทีมพี่ออนอะไรอย่างเงี้ยคือสัญญาของตันก็คือระบุไว้อยู่แล้วว่าถ้าสมมติว่าเราจะต้องแบบได้ดำรงตำแหน่งอ่ะเราจะมีอะไรเป็นของรางวัลบ้างแล้วเราก็ต้องเซ็นกับเขาเพื่อมันเหมือนมันก็เป็นธุรกิจอย่างหนึ่งที่ เขาได้เรามาเราก็ต้องทำงานให้เขาเราก็เหมือนได้จากตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วคือมันเป็นการตกลงระหว่างสองคนในงานตรงนั้นนะคะอ๋ออันนี้ตันไม่ทราบค่ะว่าในวงในของเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตันเองก็ไม่ได้อย่างที่บอกว่าไม่ได้อยู่ทางทีม TPN อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่ได้รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรยังไงแต่เราก็ได้ยินมาแว่วๆบ้างว่าแบบมีการเหมือนเห็นบอกว่าแบบคือยึดมงกุฎหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือแบบแค่พูดกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่บ้านเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ไม่ได้เอาออกมาใช้เลยค่ะ อาจจะด้วยที่ว่าทางทีม PN เพิ่งจะมาจัดอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันอาจจะเป็นแบบใหม่นิดนึงเพราะว่าของทางพี่ออนอ่ะเขาก็มีมาตั้งแต่แบบกี่ปีแล้วเป็น10กว่าปีแล้วเขาก็ต้องมีการแบบมีความเป็น professional แต่หนูไม่ได้บอกว่าทาง TPN ไม่ professional นะเขาอาจจะใหม่ในเรื่องตรงนี้เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าในวงกว้างๆมันเป็นยังไง
การประกวดจบดราม่าไม่จบ
ครับ
มาค่ะติดตามกันเรื่องนี้นะคะอัลบั้มของ Taylor Swift นะคะแม้จะปล่อยออกมาในช่วงที่มีการล็อกดาวน์อาจจะมีผลในเรื่องของการออกไปโปรโมทผลงานของเธอแต่ยอดขายอัลบั้มกลับไม่เป็นที่น่ากังวลใจค่ะ สองข่าวดีล่าสุดของ Taylor Swift นะคะ เรียกว่าเป็นศิลปินสาวสวยร้องเพลงเพราะแล้วก็ขายอัลบั้มดีด้วย เธอตอนนี้มีวัย 30 ปีแล้วนะคะ แล้วก็เคยเป็นเจ้าของ 10 รางวัลแกรมมี่ ล่าสุดอัลบั้ม Folklore ซึ่งเป็นอัลบั้มชุดที่ 8 ของเธอก็กลับมาครองแชมป์ในชาร์ต Billboard 200 อีกครั้ง เป็นสมัยที่ 8 ค่ะ และที่สำคัญอัลบั้มนี้ที่วางแผงไปเมื่อเดือนมิถุนายน ก็ทำยอดขายอัลบั้มจริงๆ ที่ไม่รวมแบบระบบดิจิตอลทะลุ 1 ล้านก๊อปปี้ไปเป็นที่เรียบร้อย กลายเป็นศิลปินคนแรกในปีนี้ที่พาอัลบั้มทำยอดขายทะลุหลักล้านขึ้นแท่นอัลบั้มขายดีที่สุดแห่งปีค่ะ
สำหรับอัลบั้ม Folklore ครับก็ถือว่าเป็นอีกอัลบั้มแห่งสถิติในระบบสตรีมมิ่งนั้นครับเป็นสถิติโลก Guinness Book ในฐานะอัลบั้มของศิลปินหญิงที่ทำยอดขายอัลบั้มวันแรกสูงสุดทาง Spotify ครับโดยเพียงแค่วันแรกก็ขายไปแล้วถึง1ล้าน3แสนชุดนะครับรวมถึงสัปดาห์แรกเนี่ยรวมกันแล้วก็คือ 2 ล้านชุดครับนี่คือการพาอัลบั้มคว้าแชมป์ชาร์ต Billboard 200 ครั้งที่ 7 ติดต่อกันนะฮะของ Taylor Swift ครับที่คว้าแชมป์ชาร์ต Billboard และทั้ง 16 แทร็กในอัลบั้มนี้ฮะติดชาร์ต Billboard Single Hit โดยมี 3 เพลงฮิตฮะติด 10 อันดับแรกครับ แล้วก็เพลง Cardigan นะฮะแทร็กเอกของอัลบั้มนี้ก็ขึ้นครองแชมป์ชาร์ต Billboard กระแสหลักเป็นเพลงที่ 6 ของ Taylor Swift ด้วยครับ
ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์อัลบั้มด้วย เพราะว่าไม่ได้มีการบอกล่วงหน้าอยู่ดีก็ปุ๊บปล่อยขายเลย
ครับ ขายได้ดีด้วยนะ 2 ล้านชุดนะครับมาที่
อืม ค่ะ
Scarlett Johansson กันบ้างนะฮะนางเอกเซ็กซี่คนนี้เห็นว่าสละโสดเป็นรอบที่ 3 แล้วนะครับ มีการเปิดเผยครับว่า Scarlett Johansson ครับก็นางเอกเซ็กซี่เจ้าของบท Black Widow ครับวัย 35 ปี สละโสดรอบ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับ Colin Jost นะครับดาราตลก และก็มือเขียนบทแห่งรายการตลกอย่าง Saturday Night Live ครับวัย 38 ปี หลังประกาศมั่นหมายกันมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว ข่าวนี้ครับทางหน่วยงานการกุศล Meals on Wheels America นะครับโพสต์แจ้งทางโซเชียลครับโดยพาดหัวในแบบเก๋ๆเลยว่า Just Married นะครับก็แปลงมาจากวลีที่เพิ่งแต่งงานหรือว่า just married นั่นเอง ผสมกับนามสกุลของเจ้าบ่าวครับ
ในแคปชั่นก็ระบุว่าคู่นี้ได้จัดพิธีแต่งงานกันอย่างเงียบๆนะคะ เป็นการภายในเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยปฏิบัติตามขั้นตอนป้องกันการระบาดไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดสำหรับผู้ใดที่ต้องการส่งของขวัญแสดงความยินดีให้กับคู่บ่าวสาวหมาดๆก็ขอเปลี่ยนให้เป็นร่วมบริจาคกับทางหน่วยงานนี้ เพื่อนำไปจัดหาอาหารให้กับผู้สูงวัยในช่วงที่ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ยังคงระบาดแทนค่ะ
สำหรับคู่นี้ครับก็เริ่มคบหาดูใจตั้งแต่ช่วงกลางปี 2017 ก่อนฝ่ายชายเนี่ยจะขอมั่นหมายเธอด้วยแหวนเพชร 11 กะรัตครับในอีก 2 ปีถัดมา ก่อนตัดสินใจลั่นระฆังวิวาห์ฝ่าโควิด -19 กันในปีนี้นั่นเอง โดยก่อนหน้านี้ครับ Scarlett Johansson เคยแต่งงานกับ Ryan Reynolds นะฮะพระเอกหนัง Deadpool ระหว่างปี 2008 ถึง 2011 รวมทั้งโรแมงโดริแอกนะฮะเจ้าของบริษัทโฆษณาชาวฝรั่งเศสในช่วงปี 2014 ถึงปี 2017 มีทายาทเป็นลูกสาวด้วยกัน 1 คนครับ และก็ล่าสุดนี้ก็เป็นการสละโสดอย่างเป็นทางการครั้งที่ 3 ของเธอ ก็ขอให้ความรักของเธอราบรื่นอยู่กันไปตลอดชีวิตเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยววันจันทร์ที่จะถึงนี้เราจะได้ทราบคดีความของ Johnny Depp กับอดีตภรรยา Amber Heard แล้วค่ะ อย่างที่แจ้งกันไปนะคะว่าคดีความที่ Johnny Depp พระเอกรุ่นใหญ่แห่งวงการบันเทิงฮอลลีวูดถูก Amber Heard อดีตภรรยารุ่นน้อง กล่าวหาว่าเขาใช้ความรุนแรงทำร้ายเธอนั้น เขาและเธอจะต้องขึ้นศาลทั้งในอังกฤษและสหรัฐอเมริกา โดยในสหรัฐอเมริกาจะเลื่อนไปพิจารณาคดีกันปีหน้า ส่วนที่อังกฤษนะคะ ซึ่ง Johnny Depp ฟ้องหนังสือพิมพ์ The Sun ที่กล่าวหาว่าเขาเป็นพระเอกตีเมีย โดยมี Amber Heard ขึ้นศาลเป็นพยานของฝ่ายจำเลย ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ซึ่งข่าวล่าสุดครับระบุว่าศาลสูงอังกฤษเตรียมพิพากษาคดีนี้ให้รู้ผลแพ้ชนะกันในวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้นะครับ โดยคดีนี้ถูกยกให้เป็นคดีฟ้องหมิ่นประมาทครั้งใหญ่ที่สุดแห่งศตวรรษที่ 21 ในอังกฤษ รวมทั้งยังถือว่าเป็นคดีชี้ชะตา Johnny Depp ครับว่าจะสามารถกอบกู้ชื่อเสียงความเชื่อมั่นกลับมาท่ามกลางเสียงเชียร์ที่ฝ่ายชายเนี่ยมีเหนือฝ่ายหญิงผู้เป็นอดีตภรรยา แต่ผู้สันทัดกรณีวงการกฎหมายครับก็มองว่าเปอร์เซ็นต์แพ้ชนะก็มีพอๆกันนะครับ
เดี๋ยวผลเป็นอย่างไรเราจะรีบนำมารายงานให้ทราบกันนะคะ
ใช่ครับและนี่คือทั้งหมดของช่วงนี้ฮะคุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้ตรงนี้เลย True Visions นี่ทาง Line แอดนี้ก็ได้หรือว่า QR Code สแกนได้เลย
ค่ะ
รวมทั้ง Facebook Fanpage ครับ True Size HD และก็ YouTube Channel True Visions Official ครับ
ติดต่อพวกเรามาได้นะคะ อีเมล address อยู่ด้านล่างนี้แล้วก็ฝากแอปพลิเคชันนี้ค่ะ True ID แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษค่ะ
วันนี้ครับโบ๊ทพี่เป้ขอลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ